ทุกคนวันนี้เราจะมา spoil ฉากแต่งงานของเรื่องตัวร้ายอย่างข้าให้ฟังเว้ยคืออะฉากเนี้ยมันถูกตัดออกในแปลไทย แล้วเราก็แบบอืมทำไมเขาตัดออกอะตั้งแต่ที่ฉากมันแซ่บมากขนาดนั้นแท้ๆแต่ว่ามันมีคนไปแปลลงในรีดอะไร พิมพ์หาได้เลยนะว่าแบบตอนพิเศษตัวร้ายอย่างข้ามันก็จะน่าจะเจอแหละแต่ทีนี้เฟิงก็อ่านไม่ได้อีกเพราะมันกำหนดอายุใช่ป่ะแต่มันก็มีคนคนนึงส่งมาให้เฟิงเฟิงก็เลยอ่านแล้วได้มา spoil จ้า คือมันเป็นอย่างนี้ ฉากก็คือปิงเหิงกับเซินชิงชิวอะปกติก็จะอยู่ที่ที่แบบบ้านพักตากอากาศของพวกเขา หรือไม่ก็จะอยู่ภพมารส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกลับขึ้นภูเขากันหรอก แต่ทีนี้วันนั้นเหมือนกับแบบเออเซินชิงชิวก็กลับไปเยี่ยมภูเขาจะเรียกว่าแบบประจำปีประจำเดือนอะไรสักอย่างนี่แหละคือแบบนานๆทีไปเยี่ยมว่างั้นเถอะในระหว่างที่เดินทางไปปุ๊บเดินขึ้นภูเขาอะมันก็มีงานแต่งไงบ้านนั้นก็ประมาณว่าแบบอ๋อนี่นะคะงานแต่งแล้วก็แบบเหมือนแบบแจกของชำร่วยอะแล้วแบบของชำร่วยบ้านเขาก็คือแบบเหมือนเป็นขนมใช่ปะก็ประมาณว่านี่ค่ะแจกขนมปิงเหิงมันก็หันไปมอง แล้วก็จ้องนานมากแบบจ้องมอง แล้วก็เดินไปเลย เดินไปหยิบขนมไปขอขนมเขาอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็คืองงอะบักนี่มันไม่ชอบกินขนมไม่ใช่เหรอวะ ก็จะไม่คิดอะไรมากไม่คิดอะไรมากอืมแล้วปิงเหิงก็คือขอขนมมา แล้วแบบ ก็เห็นว่าแบบขนาดว่าขอขนมมาแล้วอะปิงเหอก็ยังหันกลับไปมองหลายรอบเจ๊ก็แบบนายนายมีอะไรหรือเปล่านายโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบปิงปิงเหอก็คือแบบทำหน้าเหมือนแบบเศร้าก็ไม่เศร้า เหมือนแบบคิดอะไรอยู่เหมือนแบบความรู้สึกแบบทำหน้าเหมือนกำลังเครียดอะไรสักอย่าง หรือแบบกำลังมองแบบอะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยมองแบบมองนานเลยเจ๊ก็ประมาณว่าแบบเจ้าเป็นไรเออเจ้าแบบสนใจหรอก็ก็ดูไม่ชอบของหวานนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบก็ถามถามกันไปคุยกันประมาณว่าแบบปิงเหออะเคยคิดจะแต่งงานไหมปิงเหอก็ตอบไม่เคยก็ยังไม่เคยนะแต่ก่อนก็คือไม่เคยเลยแบบไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับใคร เจก็แบบเออว่ะไอ้นี่มันเป็นแบบราชามารเป็นแบบคนที่มีฮาเร็มคนที่มีแบบเมียเยอะมันจะไปคิดเรื่องพวกนี้หาพระแสงอะไรใช่ไหมก็มันต้องคิดอยู่แล้วแล้วแบบบวกกับเป็นนิสัยของตัวละครที่เซียงเทียนต้าเฟยจีเขียนเข้ามามันก็คงไม่มี moment อยากคิดหรือต่อให้คิดจะไปแต่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วปิงเหอก็ประมาณว่าแบบแต่ก่อนไม่คิดแต่เดี๋ยวนี้ก็คิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเจก็ประมาณว่าอืมก็ก็ดีมันก็แบบเอออายุนายก็ถึงเวลาออกเรือนมันก็ดีนะที่จะคิดไว้บ้างเออก็แบบมันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะคิด แต่ว่าปิงเหิงก็ประมาณว่าแบบก็ก็ค่าแบบประมาณว่าเกิดมาแบบถูกทิ้งไม่ได้ถูกรักรู้สึกกลัวรู้สึกมันไม่มีใครรักข้ารู้สึกแบบมันไม่คู่ควรที่จะคิดนางก็น้อยใจไปอีกหนึ่งกลุ่มเจก็ประมาณว่าแบบนายคิดผิดแล้วนายมีสิทธิ์ที่จะคิดเว้ยทุกคนมันก็ต้องคิดได้ป้าที่แบบเอออยากแต่งงานอยากทำอะไร มันต้องมาเครียดเออหลังจากนั้นก็เหมือนหยุด conversation ไปแล้วก็เดินขึ้นภูเขาต่อเดินขึ้นไปปุ๊บก็จะมีแบบบรรดาแบบเจ้าสำนักที่เป็นเพื่อนเซินชิงชิวมาทั้งเจฉิงชีแล้วก็ทั้งพี่หลิวใช่ปะก็มาทักทายแบบเอ้าเป็นไงบ้างอุ้ยสบายดีหรือเปล่าก็ถามกันไปแบบสารทุกข์สุขดิบทั่วไปเนาะแล้วพี่หลิวแกก็เดินมาพร้อมกับอีปะสัตว์ประหลาดตัวขนน่ะซึ่งฉันก็งงพี่แกเป็นอะไรกับอีปีศาจนี้มากแล้วทำไมต้องชอบเอามาฝากคือประมาณว่าแบบอ่ะนี่ข้าจับได้อยู่แล้วให้เจ้า แค่ก็งงคือแบบสูจะเอามาให้ทำไมแบบมันมันเป็นเหมือนของที่แบบเจอปุ๊บนึกถึงเซินชิงชิวอย่างนี้หรอเซินชิงชิวก็ประมาณว่าแบบไม่เอา อีตัวที่นายให้ไปเมื่อหลายปีก่อนนะปัจจุบันนะแบบแทะต้นไผ่ฉันหมดแล้วจ้าตัวโตเบอเริ่มไปตามแทะตามแงะตามป่าตามไม้ที่ฉันปลูกไว้หมดไม่เอาแล้วแค่นี้พอแล้วแต่คือพี่หลิวแกให้มาให้ไปกินเว้ยประมาณว่าแบบเออถอนขนแล้วกินรสชาติดีแซ่บกินได้แต่เจ๊คือแบบหน้าตามัน สภาพมันกูจะกินลงวะไม่ไม่ไหวอะคือแบบไม่กินเจ๊ก็เลยเลี้ยงมันไหวเว้ยแต่มันคือไปแทะต้นไผ่เจ๊แบบสักเกลี้ยงเลย เจ๊ก็แบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วแบบพี่หลิวก็แบบเออเอาหน้าเผื่อมันเป็นตัวเมียอย่างเงี้ยไปอยู่กับอีตัวนั้นเออมันก็แบบเป็นตัวเมียตัวผู้มันก็จะแบบนุ่มปิ๊ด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 นอนเงียกันสไตล์แบบเข้าใจไหมสัตว์ผสมพันธุ์น่ะเออแต่เจ๊ก็แบบแล้วถ้ามันเป็นตัวผู้ทั้งคู่อะ stun conversation คือ stun แล้วก็คิดเลยแบบเออคุณคุณนะแต่หลังจากนั้นคือแบบมองไปทางปิงเหออะปิงเหอหน้าเครียดจ้าหน้าแบบมันคิดอะไรอยู่คนเดียวนิ่งๆไม่คุยกับใคร มาแบบมาคูบรรยากาศคือแบบเครียดคือโดยปกติอะถ้าพี่หลิวมาพี่หลิวก็จะมองด้วยสายตาแบบ <laughs> แกอีกแล้วเหรอวะ ยังไม่ตายอีกเหรอสายตาแบบนั่นแหละ ส่วนปิงเหอก็จะแบบมองกลับไปด้วยสายตาแบบอาฆาตแค้นสายตาแบบไม่ต้องมาสื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบความรู้สึกอะเออแต่วันนี้คือพี่หลิวแกจะมองไงจะทำอะไรยืนคิดอยู่คนเดียวยืนสติล่องลอยแบบบินแบบโอ้แบบสติไปหมดแล้วอะแล้วก็ยืนเหมือนยืนละเมออะจนว่าเจ๊ฉิงชียังไม่กล้าคุยเยอะอะคือปกติมาปุ๊บก็จะแบบถามสารทุกข์สุขดิบคุยกันน้ำท่วมช่วงผักบุ้งลงเลงคุยกันนู่นนี่นั่นคุยกันถึงแบบว่านู่นนี่นั่นแบบไปยาวแบบนานแล้วก็แบบหลังจากคุยเสร็จปุ๊บก็ชวนกันประมาณว่าแบบป่ะเราไปแบบ ไปกินเหล้ากันเถอะเพราะว่าแบบส่วนใหญ่เจ้าสำนักถ้าเจ๊มาอย่างเงี้ยก็จะพาไปแบบลงเหล้ามันจะมีสำนักหนึ่งที่เหมือนเป็นสำนักเหล้าเว้ยแล้วมันก็จะพากันไปกินเหล้าแล้วก็จะแบบคุยกันเม้าท์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คือปิงเหอมาบรรยากาศแบบมาคูมาเครียดยืนนิ่งๆไม่คุยกับใครไม่ตอบสนองไม่อะไรทั้งนั้นทุกคนก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแปลกๆว่ะ แล้วก็รู้สึกแบบเกรงก็เลยไม่กล้าเข้าไปทักแล้วก็ไม่กล้าคุยกับเจเยอะด้วยไม่กล้าถามไม่กล้าอะไรจนว่าเจ๊ฉิงชีก็คือประมาณว่าแบบเจ้าเจ้าทะเลาะกับเขาเหรอ ทะเลาะไหนไม่ไม่อืมก็ก็ก็ดีแล้วถ้าไม่ได้ทะเลาะคือบรรยากาศมันเหมือนแบบผัวเมียทะเลาะกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายทั้งที่ปกติก็จะชวนเจไปต่อใช่ปะแต่วันนั้นคือแบบเศร้าแค่นี้พอแยกย้ายปะกลับบ้าน แล้วเจ๊ก็ยังงงว่าแบบเฮ้ยปิงเหอเป็นอะไรทำไมมัน มันคิดขี้อ่ะมันคิดอะไรมันทำไมเป็นอาการแบบนี้ เจ๊ก็ไม่ค่อยเข้าใจอะนะแต่ว่าเจ๊ก็ไม่ได้แบบไม่ได้อะไรมาก เจ๊ก็โอเคไปเดินเข้าบ้านพอเดินเสร็จปุ๊บก็ได้ยินเสียงดังหันกลับไปหมิงฟานจ้าเออเออซือจุนครับเออรูปรูปปิงเหอสะดุดธรณีประตูฉันแบบฉันขำอ่ะจากนั้นคืออ่านไปแล้วแบบขำเลยเว้ยแบบ ปิงเหอสะดุดธรณีประตู สูสูต้องละเมอขั้นไหนเว้ยแบบถึงขั้นแบบเดินล่องลอยสะดุดสะดุดธรณีประตูบ้านล้มหน้าคว่ำแล้วมันไม่ใช่ล้มแบบเออเออล้มเซหรือว่าแบบล้มแบบถลายลงพื้นล้มแบบหน้าฟุบแบบฟุบลงไปแบบเอาหน้าจุ่มดินแบบจูบพระสุธาแบบวัดพื้นแบบนอนยาวราบแล้วแบบว่าเอาหน้าจุ่มพระพระสุธาตรงนั้นเลยหน้าคว่ำแบบหน้าลงไปอย่างนั้นเลยแบบฮามากเว้ยคือถ้ามันจะล้มแบบเซสักนิดนึงหรือล้มแบบเอ้ยชนไหลลงล้มแล้วแบบสะดุดนั่งลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่อะไรนะนี่หน้าจุ่มพื้นจ้าแล้วหมิงฟานก็ประมาณว่าเออเออซือจินเออเขาสะดุดธรณีประตูครับ อะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็แบบงงฮะสะดุดธรณีประตูแล้วเหมือนปิงเหออายอะ ด้วยความที่มันก็ต้องอายอยู่แล้วป้ามันแบบเป็นราชามารเว้ยทั้งยุทธภพมันไม่มีใครแบบสู้มันได้แล้วมันน่ากลัวสุดมันยิ่งใหญ่สุดสะดุดธรณีประตูล้ม ล้มหน้าคว่ำ แล้วแบบมองด้วยสายตาค้อนแบบมันไม่ต้องพูดมันเงียบมึงมึงเงียบไว้ เจ๊ก็แบบเออช่างมันก็แบบเออเจ้าเจ้ากลับไปได้แล้วแล้วก็พาปิงเหอมานั่งบนเตียงแล้วประมาณว่าประคบร้อนให้ แล้วก็งงว่าปิงเหอมันล่องลอยอะไรกันนักกันหนาของมันวะแบบเออประคบให้อะประคบประคบประคบ สุดท้าย เราจะก็ถามว่าแบบเจ้าเจ้าเป็นไรเจ้าล่องลอยมาหลายหลายวันช่วงสองสามวันนี้นี่เจ้าเป็นอะไรไปปิงเหอก็นิ่งสักพักซือจุน ท่านท่านท่านแต่งงานกับข้านะเจ๊ก็แบบฮะ แต่งงานคุณรู้สึกคือแบบเอ้ยมันก็ก็ดีใจแต่แบบอึ้งอึ้งแบบอึ้งจะรึ้งตึ้งตึ้งมากแบบฮะแต่งงานฉันโดนลั่วปิงเหอแต่งงานจะสาวแบบอ้าวฉันโดนลั่วปิงเหอแต่งงานโอ้พระเจ้าแบบมันความรู้สึกแบบอธิบายไม่ถูกมันอ่ะมันแบบจะว่ามันตาชก็ตาชอยู่จะว่าอึ้งก็อึ้งจะว่าดีใจไหมมันก็ก็ก็แบบโอ้ยหน้าเหี่ยวๆของฉันเริ่มแบบเริ่มแบบรู้สึกอะ feel นั้นเลยแล้วแบบเจ๊ก็กำลังอึ้งแล้วก็นิ่งไปเลยแบบนิ่ง แล้วซึจุนถ้าถ้าเอ่อถ้าท่านจะไม่แต่งงานเข้าตระกูลข้างั้นข้าแต่งงานเข้าตระกูลท่านก็ได้คือปิงเหอคือแบบเออท่านถ้าแบบถ้าท่านไม่ยอมเป็นภรรยาข้าเดี๋ยวข้าเป็นภรรยาท่านแทนขอแค่แต่งงานพอเจ๊ก็อึ้งไปอีกอ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ๊ก็คือ blank ไปเลยแบบเจ๊อึ้งอ่ะเจ๊กำลังช็อกกับตัวเองช็อกกับความคิดแล้วก็คิดไปเฮ้ยแสดงว่าที่ผ่านมาสองสามวันเนี้ยปิงเหอมันกำลังคิดเรื่องแต่งงานเหรอเนี่ยอุ้ยเขินอุ้ย เขารู้สึกแบบเอ้ยฉันก็ไม่เคยคิดที่จะแต่งงานนะแต่แบบแต่งงานกับผู้ชายเหรอแบบอ้าวมันความรู้สึกแบบนิดนึงมัน มันอธิบายไม่ถูกอะแบบโอ๊ยไม่รู้จะอธิบายยังไงเด แล้วแบบปิงเหิงก็เห็นว่าเจอะนิ่งไงนางก็กลัวกลัวว่าเจปฏิเสธจ้านางก็แบบว่าแบบ งั้นงั้นเออถ้าทำให้ท่านลำบากใจงั้นท่านก็ลืมมันไปซะเถอะถือว่าข้าล้อเล่นละกันอีฉากล้อเล่นนี่ฉันคุ้นๆนะแบบมันเหมือนเป็นต้นแบบของสวรรค์ประทัดพรเลยขอแต่งงานแล้วบอกล้อเล่นเนี่ย แล้วเจ๊ก็แบบอ้าวเฮ้ยมึงเพิ่งแต่งขอแต่งงานกูเป็นนะเว้ยมึงจะมาบอกล้อเล่นตอนนี้เนี่ยนะแล้วทำเป็นประมาณว่าแบบอุ้ยไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะทำเป็นว่าไม่ได้ยินนี้หรอรับไม่ได้เจ๊ก็บอกจะบ้าหรือไงแบบเจ้าจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วนางก็คือคอหัวไปทีแล้วแบบอะไรเนี่ยจะมาทำพูดอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเว้ยประมาณว่าแบบข้าน่ะเกือบจะตกตอบตกลงไปแล้วเชียวเมื่อกี้เนี่ยเกือบตอบตกลงไปแล้วปิงเหอก็บอกอ๋องั้นข้าขอโทษข้าค่ะฮะตกลงฮะเซจุนแล้วนางก็แบบช็อกแบบเฮ้ยเจ๊ตอบตกลงหรอแบบนางดีใจแบบแก้มปรีแบบรู้สึกดีรู้สึกแบบบินรู้สึกแบบโอ้ดีใจมากซึ่งที่จะแต่งงานกับข้าเหรอก็ก็ก็คือข้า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 กลัวอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็ประมาณว่าแหมกลัวใช่ไหมกลัวว่าข้าจะปฏิเสธหรอเลยถึงไม่กล้าพูดถึงได้กลัว เอ่อปิงเหิงก็บอกว่าข้ากลัวแบบข้าไม่กล้าแบบกลัวโดนปฏิเสธแบบทั้งชีวิตมันก็ไม่เคยมีใครรักเราใช่ป่ะแบบมันก็กลัวแบบโดนปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยมันเศร้าเจ๊ก็แบบโอ๊ยอย่ามาอย่ามาแบบพูดมากแล้วเจ๊ก็ดึงปิงเหิงมาประมาณมานี่มานี่ ปิงเหิงก็เดินไปแบบ feel แบบตอนนั้นจะแบบหูหางโผล่แล้วแหละแบบอ่ะอ่ะแล้วเจ๊ก็แบบ ให้ปิงเหอเทเหล้าเทแล้วแบบมันก็เป็นวิธีการแบบเหมือนกับแลกจอกกันของแบบจีนใช่ปะที่แบบถือถือแก้วเหล้าแล้วก็เอามือคล้องแขนกันแล้วก็จะแบบ สาบานอะไรสักอย่างของมันเนี่ย แล้วจังหวะที่กำลังจะกระดกเข้าปากปุ๊บ มือปิงเหอสั่นจ้าสั่นแบบพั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 บแบบมือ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 สั่นสั่นแบบสั่นแบบสั่นเลยเว้ยแบบสั่นแล้วก็จะเป็นมือเจ๊อะคล้องกับปิงเหออยู่ใช่ปะถ้ามีถ้ามือปิงเหอสั่นอะมือเจ๊ก็คือสะเทือนก็คือมือเจ๊สั่นคือน้ำเหล้าในแก้วนี่คือแทบกระฉูดแบบสั่นแบบสั่นกลัวแล้วแบบปิงเหอก็คือเกรงแต่สุดท้ายก็ได้แหละแล้วประมาณว่าแบบปิงเหอก็แบบจะทำแบบนี้หรอแบบปิงเหออยากจะทำให้มันแบบยิ่งใหญ่กว่านี้สักหน่อยเจ๊ก็แบบเออเอาที่เอาที่มันสบายใจแล้วกันอะจะทำอะไรก็ทำหลังจากวันนั้นปิงเหอมันก็ไปหาวันนั้นเลยนะไปหาชุดแต่งงานเจ้าบ่าวมันสองชุดสีแดงก็คือแบบเจ๊ก็งงว่าไปหามาจากที่ไหนวะเร็วแท้นางก็คือไปหามาแล้วก็พากันใส่เจ๊ก็คิดในใจใส่ทำไมวะเดี๋ยวก็ถอดอยู่ดีปะแบบอืมอีกสักหน่อยก็ขึ้นห้องแล้วอืมจะใส่ทำไมนะ แล้วนางก็คือใส่แบบเต็มยศแล้วงงว่าใส่เต็มยศทำไมวะมันเยอะ แล้วแบบปิงเหิงก็หันมาเห็นเจ๊กำลังแต่งตัวอยู่แล้วประมาณว่าแบบอึ้งไงอึ้งกับความสวยแล้วก็ช็อกไปอย่างนั้นแล้วเจ๊ก็บอกว่าแบบอะไรมีอะไร ปิงเหอก็บอกว่า ข้าข้าว่าชุดท่านอะใส่สีแดงแล้วแบบสวย เจ๊ใส่สีแดงแล้วแบบผิวออร่าเปล่งปลั่งแบบเป็นประกายออกแบบชุดสีแดงกับผิวขาวซีดของเจมันแบบตัดกันแล้วแบบชุดแบบมันชูสีผิวมันชูหน้าตาแล้วเจ๊มันดูขึ้นที่จริงเราก็อยากให้เจ๊ใส่ชุดสีแดงนะมันมันก็น่าจะดูขึ้นปะแบบปกติเจ๊ใส่แต่สีเขียวอะเออสีแดงมันก็น่าจะเข้าอยู่เพราะเจ๊ผิวขาวอยู่เออนั่นแหละปิงเหอก็ชมไปเจ๊ก็ชมกลับมาเออเจ้าก็ดูดีเหมือนกันนั่นแหละ หลังจากนั้นมันก็เข้าสู่พิธีการแห่งการขึ้นบนเตียงนะคะปิงเหิงมันก็ทำตามพิธีแบบเป๊ะมากจนเจ๊งงอ่ะเพราะไม่คิดว่าปิงเหิงมันจะเป็นคนเคร่งเคร่งแบบประเพณีเคร่งคำธรรมเนียมอะไรขนาดนี้ปิงเหิงมันก็เอาผ้าสีขาวปูบนเตียงเจ๊ก็แบบฮะทำอะไรปูอะไร ก็แบบเออเออนี่เป็นพิธีถึงมันจะแบบว่าไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเราแต่แบบก็ก็ทำตามพิธีเจ๊นี่คือขนลุกอะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเออก็ก็ก็พิธีอยู่ธรรมเนียมอยู่แต่ทำไมต้องตรงนี้ทำไมต้องเคร่งครัดตรงนี้ด้วยสูจะเอามาทำไมแล้วเข้าใจไหมว่าแบบครั้งแรกของเรามันอยู่บนพื้นดินพื้นทรายภูเขากะโหลกที่กำลังจะถล่มแล้วพื้นหินของภูเขาแล้วก็ทำครั้งแรกกันตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นมันก็มีอีกหลายครั้งที่เจ๊แบบเจออยู่ในสถานที่ที่มันอนาถอ่ะคือเจ๊แบบทำไมต้องปูเข้าใจปะครั้งแรกก็ยังโดนดินโดนอะไรถูอย่างเงี้ยเออมันไม่จำเป็น เจ๊ก็บอกว่าแบบอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดตัดออกไปเถอะปิงเหอคือแบบสุดยืน ถ้าตัดออกไปหมดแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะคือแบบเข้าใจไหมถ้าตัดออกเอออันนี้ก็ไม่ต้องหรอกอันนั้นก็ไม่จำเป็นไม่เหลือค่ะไม่เหลืออะไรให้เลยเจ๊ก็แบบเออเออเอาที่เอาที่สบายใจ แล้วมันก็ปูท่าอย่างดีจ้าแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการแบบ ซับเรฮัมยีมารุโก เจก็ค่อยๆแบบโดนปิงเหอถอดเสื้อแบบค่อยๆเลิกเสื้อออกมาทีละเล็กทีละน้อยปลดออกมาให้หมดปลดหมดยกเว้นถุงเท้าคือคือมันแบบมันดูเอ็กซ์มันดูแบบเข้าใจปะแบบเยกันในสภาพแบบยังเหลือถุงเท้าสีขาวอยู่มันต้องแซ่บมากแน่แต่ตอนเราอ่านเราไม่ได้คิดอะไรอะเราคิดแค่ว่าเดี๋ยวนะสมัยนั้นมีถุงเท้าให้ใส่ด้วยเหรอวะ มันมีด้วยเหรอวะเออมันถุงเท้ามันต้องรูปร่างไงวะเออเราคิดแค่นั้นจริงๆเออนั่นแหละแล้วทีนี้แบบเจก็แบบโดนแบบปลดเสื้อผ้า แล้วแบบปิงเหอก็เอาเจ๊แบบนอนลงบนเตียงอย่างดีๆแล้วนางก็คือเอานิ้วมือแว่เข้าปากเจ๊ แล้วแบบจังหวะนั้นคือเจอมให้จ้าอมแบบใช้ลิ้นใช้อะไรเต็มที่ skill ปากมาแบบเต็มที่เลยแล้วก็แบบค่อยๆอมค่อยๆดูดให้แบบเลียแบบ มันดี ปิงเหอก็เขินนะเจก็คือเขินแต่เจก็ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ แล้วแบบหลังจากอมเสร็จใช่ปะก็แบบดูดูเลียๆอะไรเสร็จปุ๊บมันก็แบบชุ่มน้ำลายแล้วไงปิงเหอก็ค่อยๆแบบเอามาเบิกทางข้างล่างแบบค่อยๆเบิกอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ปูผ้าปิงเหอแบบข้าสาบานว่าข้าจะไม่ทำท่านเจ็บจะไม่ทำท่านเลือดออกแต่เจประมาณว่าแบบสาบานก็สาบานเหอะไม่เชื่อไม่เชื่อมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปิงเหอก็แบบพยายามไงแบบค่อยๆเบิกทางแบบไม่ให้เจเจ็บอะไม่ให้เจเลือดออกแบบฉันสาบานกับเขาไว้แล้วว่าจะไม่ทำเขาเจ็บอันนี้ก็ค่อยๆสอดมือเข้าไปเลิกแล้วก็แบบค่อยๆ หมุนคลวงแล้วก็แบบค่อยๆถูไปตามแบบข้างในตามผนังถ้ำข้างในของเจแล้วแบบเต็มที่อะเจก็คือแบบเริ่มมีอารมณ์เริ่มฟินแล้วแต่ว่ามันก็ไม่พอหรอกเพราะว่าของพี่เหิมใหญ่มากใหญ่อลังการงานสร้างแบบอือนึกว่าอยากงาช้างแบบเข้าใจแบบมันใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่เกินคู่เกินคุณแบบ ใหญ่มาก นั่นแหละนะแล้วทีนี้ก็คือแบบพอแบบทำไปได้สักพักใช่ปะก็เริ่มแบบซือจุนข้าจะเข้าไปแล้วนะนางก็บอกก่อนนะแล้วนางก็ค่อยๆแบบ สอดใส่เข้าไปแบบเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยให้เจ๊แบบพอปรับปรับร่างกายได้เจ๊ก็คือเริ่มเจ็บแหละแบบมันใหญ่มันใหญ่เว้ยแล้วแบบเออแบบช้าลงหน่อยเบาลงหน่อยแต่ปิงเหิงก็คือค่อยๆสอดใส่แบบอย่างเต็มที่แล้วนางก็คือแบบเอามือมาช่วยแบบ ช่วยหยอกล้อกับส่วนหน้าของเจคือเจคือฟินจ้าโดนทั้งหน้าโดนทั้งหลังโดนแบบอืมนะ แล้วพี่เหิงก็ค่อยๆสอดใส่แบบเต็มที่แบบค่อยๆเข้าไปจนลึกเจก็คือแบบไม่ไม่ไม่ไหวมันมันมันลึกมันแบบอืมแล้วพี่เหิงมันก็ปนไปเต็มที่นะทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังพร้อมกันแบบอืมเจคือฟินตัวลอยตัวบีดแล้วคือแบบเจแอนอกขึ้นมาใช่ป่ะด้วยความฟินแบบฟินซ่านไปทั้งตัวปิ้งเหอมันก็คือเอาหน้าโนมเข้ามาเลียจ้าเลียยอดอกของเจ๊แล้วเจ๊คือแบบทั้งชีวิตก็ไม่เคยให้ใครจับตรงนั้นใช่ป่ะแล้วก็ไม่คิดที่จะมันจะโดนแบบจากผู้ชาย เจ๊ก็คือตอนแรกก็คือแบบไม่ไม่ไม่เอาแต่แบบปิงเหอเลียไปสักพักเล่นกับแบบ ยอดหัวนมไปสักพักเจ๊ก็เริ่มฟินจ้าแบบฟินแบบขั้นสุดแล้วไปปิงเหอก็คือใส่ไปจนสุดไปโดนจุดกระสันของเจ๊เจ๊คือแบบฟินฟินแบบฟินตัวลอยแต่เจ๊คือเจ็บเจ็บจ้ะฟินอยู่ส่วนฟินแต่เจ็บแล้วเจ๊ก็คือแบบปิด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 เหอะเบาเบาพอ enough enough แบบมันมันเจ็บพี่คือแบบ จึงข้าขอโทษแล้วแบบเลือดออกจ้ะ ฉันก็งงนะแบบทำมากันตั้งหลายรอบแล้วยังอุตส่าห์เลือดออกอีกแม่งต้องใหญ่ขนาดไหนวะ แบบนี่ขนาดเริ่มต้นนะเบาๆนะยังเลือดออกคือเจ๊ต้องเลือดออกทุกครั้งเลยเหรอแสดงว่าอีของของปิงเหอมันต้องยิ่งใหญ่มโหฬารขนาดแบบเท่าขาปะ แบบไม่ใช่เท่าแขนละเท่าขา หรือเปล่าเอ้ยมันก็เป็นไปได้นะเว้ยแล้วแบบเจ๊ก็คือแบบเออเจ๊เจ๊มันมันเลือดออกแล้วแบบปิงเหอก็ขอโทษข้าทำเธอเลือดออกข้าขอโทษแล้วแบบเหมือนผ้าขาวได้ใช้อ่ะ แล้วคือเข้าใจปะแบบผ้าขาวที่อุตส่าห์ปูตอนแรกแบบเออมันคงไม่ได้ใช้หรอกเออมันก็รองรับเลือดได้ดีอยู่ เจ๊ก็คือแบบเจ๊แบบ ปิงเหอะอย่าอย่าอย่าแล้วแบบประมาณว่าแบบอย่าอะไรหรอกครับอะไรอย่างเงี้ยอย่าเรียกข้าว่าซือจุนตอนนี้คือเจ๊เข้าใจปะแบบกำลังสับรึงเยเยมารุโกะกับลูกศิษย์ตัวเองอยู่แล้วแบบเข้าใจไหมทำกับคนนั้นอยู่แล้วเขาเรียกเราว่าอาจารย์อะความรู้สึกอุ้ยฉัน feel แบบภาคผู้เยาว์มากแบบไม่ต้องมาเรียกอาจารย์เซาเซาถั่วอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันมันรู้สึกอายมันรู้สึกแบบหน้าฉันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะเว้ยแล้วแบบปีเหอะแบบงั้นให้ข้างั้นข้าควรเรียกท่านว่าอะไรดีอะไรเงี้ยเจ๊ก็เออแล้วประมาณว่าแล้วแต่เจ้าเลยปิงเหอะก็มันก็คิดสนุกจ้าประมาณว่าแบบงั้นท่านก็เรียกข้าก่อน แล้วเจ๊ก็แบบข้าต้องเรียกเจ้าอะไรอืมวันนี้เป็นคือร่วมหอของเราท่านคิดว่าท่านต้องเรียกข้าว่าอะไรล่ะนางก็หยอกล้อไปแล้วจังหวะที่พูดนะคือแบบกระแทกกระทันเข้าไปแบบเต็มที่เจ๊คือแบบเออไม่ไหวคือมันฟินมากเว้ยต้องกดต้องไปอ่านแล้วแบบปิงเหิงก็แบบสอดใส่แบบเข้าเข้าออกออกแบบซุบซุบซุบปับปับปับเต็มที่แล้วเจ๊ก็คือแบบ ปิงเหอะพอพอไม่ไม่ไม่ไหวแล้วแล้วแบบปิงเหอะก็แบบลองงั้นท่านเรียกข้าก่อนสิแล้วข้าจะหยุดนางก็มีความแผ่วพราวอยู่เด้อแล้วแบบ เจก็คือแบบจังหวะนั้นคือไม่ไหวแล้วคือ สสามีปิงเหอก็คือดีใจแต่มันพูดเบาไงก็แบบอะไรนะท่านพูดว่าอะไรนะแล้วแบบกระแทกเข้าไปทั้งอย่างนั้นกระแทกเข้าไปแบบเต็มที่จ้าเจก็คือแบบจุกจนแบบมีความสะอื้นนิดหน่อยแบบ แบบเจ็บไปแล้วปิงเหอก็ค่อยๆเล่นผมเจไปเรื่อยๆแบบค่อยๆแบบจับเล่นผมแล้วแบบเมื่อกี้ท่านว่าอะไรนะแล้วแบบเจก็คือแบบทั้งสะอื้นอยู่ตอนนั้นก็คือแบบสสามีสามีสามีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันฟินมันฟินเว้ย เราเข้าใจไหมว่าแบบเจ๊คือจังหวะจะพูดคือแบบสาปิงปิงเหอะปิงเหอะเบาหน่อยแต่ปิงเหอะก็ไม่ยอมเบาแล้วมันก็แบบอ๋อเอาว่าไงนะซือจูนอย่างเงี้ยเจ๊ก็คือแบบสสามีสามีแบบเออเออพอพอพอก่อนพออืมข้าไม่ไหวแล้วแบบไม่ไหวไม่ไหวแล้วสสสามีพอก่อนคือเข้าใจไหมแบบเจ๊ฟินจนว่าเรียกปิงเหอะสามีทั้งคืนนะเธอแบบโอ้ แล้วปิงเหอะก็แบบอืมภรรยาแบบ มันฟิน แล้วแบบปิงเหอก็คือแบบทำเจไปเรื่อยๆเจก็ไม่ไหวแล้วแล้วมันฟินมันอ้างแล้วคือเจโดนปิงเหอทำอะทั้งคืนใช่ป่ะนางคือแบบฟินจนเรียกปิงเหอสามีทั้งคืนจ้ามันต้องฟินระดับไหนคือเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวแล้วปิงเหอเหมือนดีใจจนจะร้องไห้เข้าใจปะแล้วก็คือกอดเจไว้ทั้งอย่างนั้นแล้วแบบความชุ่มความเปียกอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมแล้วปิงเหอก็มีความแบบเหมือนร้องไห้ดีใจอะแล้วประมาณว่าซือจุนท่านเรียกข้าแบบนั้นอีกได้ไหมอืมเจก็ประมาณว่าแบบเออแล้วแบบหลังจากนั้นภาพตัดจ้ะ ภาพตัดเจคือแบบอืมทั้งคืนแน่นอนได้เรียกสามีทั้งคืนแน่นอนคือมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้อีกนะแบบความจังหวะเข้าจังหวะออกแต่มันสามารถพูดได้ก็เขินฉันพูดไม่ได้เว้ย แบบมันเขิน แล้ววันต่อมาจ้า เจ๊คือตื่นมาด้วยการแบบปวดไปทั้งตัวแบบรู้สึกเมื่อยรู้สึกแบบโอ้ยแล้วเจ๊ก็นึกไปถึงมื้อคืนเข้าใจไหมว่าแบบมื้อคืนมันสุดจัดประโปงแบบอืมขนาดนี้มันก็ฟินแล้วแหละแบบมาถึงขั้นนี้อะเจ๊ก็คือทำกับเด็กไปเยอะมากแล้วเจ๊ก็ประมาณว่าแบบเออคิดไปถึงตัวเองแล้ว อายว่ะกูอาย จะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้วฉันจะไม่ทำอะไรน่าอายแบบนี้แล้วฉันจะไม่เรียกแบบนั้นแล้วฉันจะไม่ทำตัวน่าอายคือแบบที่ทำไปนี่มันอับอายขายขี้หน้ามากมันเขินหน้าแก่ๆของฉันรับไม่ไหวแล้วปิงเหิงก็มันแบบซื้อจืนตื่นแล้วเหรอครับเดี๋ยวข้าไปทำอาหารให้กินนะอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็แบบอืมแต่พยายามจะพูดแต่ว่าเสียงมันแห้งแต่คำที่มือหวานแต่คนเรียกสามีไปแบบทั้งคืน เออปิงเหอก็เหมือนเข้าใจไงก็เลยเดินไป เจ๊ก็แบบพึมพำสักพัก สามี เจ๊เรียกออกมาจ้ะเมื่อกี้พูดอะไรไปมานะว่าจะไม่เรียกอะไรแล้วนะ เมื่อกี้พูดไปพูดไปแล้วใช่ไหมว่าแบบจะไม่ทำตัวน่าอายอีกแล้ว เจ๊ก็ทำแบบแหมซึนแต่แบบก็ยังพูดปิงเหอคือหันกลับมาว่าแบบหืมอะไรนะเมื่อกี้ซือจุนเรียกข้าว่าอะไรนะอะไรเงี้ยเจ๊ก็แบบไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอก แล้วเจ๊ก็เขินนะว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงต้องเรียกทั้งที่แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบมันก็ก็เพราะอยากเรียกมั้งคงไม่ใช่เพราะน้ำตาเจ้านี่หรอกแต่แบบก็แค่อยากเรียกเท่านั้นเองแหมแม่คนซึนคนปากไม่ต้องตกใจปิงเหอคือดีใจหูโผล่จ้าแล้วแบบซือจุนอะไรแบบท่านเรียกข้าว่าอะไรนะเมื่อกี้แบบประมาณที่อยากได้ยินอีกเจ๊ก็แบบโวยซื่อหิวแล้ว แล้วนางก็คือเดินเข้ามาแล้วประมาณว่าแบบจะทำอะไรจะทำอะไรปิงเหอบอลวันนี้ไปกินข้าวสายสักวันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง พูดง่ายๆเขาทำกันต่อจ้าแต่ว่ามันไม่มี part นี้นะ แต่คือเขาสะบรือมตอบจากเมื่อวาน มันฟินอะแบบแต่งงานกันแล้วแบบมี service ตอนกลางคืนยังมี service ตอนเช้าวันถัดมาอีก แล้วเจ๊ก็คือแบบเรียกสามีทั้งคืนไม่หยุดไม่หย่อนจังหวะการเข้ากันเข้าออกแล้วแบบการสอดเข้าสอดออกสะบรือมเยเยมารุโกะคือมันฟินมาก คือมันแบบฟินไม่ลืม ฟินแบบฟินสุดจะประโป่งอืมสุดมาก แล้วแบบชอบอะแบบมันมันดีอะไม่รู้ทำไมเขาต้องแบบตัดอาจจะเพราะว่าแบบว่าถ้าทำไม่ได้แล้วมันเลยดิวไม่ได้ฉันก็ไม่รู้แต่ว่ามันดี มันไม่ฉากที่ทำให้เรารู้จริงๆว่าเจ๊อะรักปิงเหอเว้ย ตอนที่อ่านมาเราจะเข้าใจประมาณว่าแบบเจ๊อะชอบปิงเหอนิดหน่อย แล้วแบบอยู่กับปิงเหอเพียงแค่แบบสงสารเห็นน้ำตาแล้วแบบทนไม่ไหวแต่ที่จริงอะเจ๊รักปิงเหอมากนะเว้ยแบบเขาเองก็ตกหลุมรักในแบบของเขาแต่แบบแค่ซึนแค่แบบเก็บอาการเก่งแค่ขี้เก๊กว่ากันเถอะแบบขี้เก๊กเก๊กเก่งจ้าแต่ครั้งนี้คือทำให้เห็นว่าแบบยอมเรียกสามีแล้วเรียกออกมาเองคือแบบมันดีต่อใจอ่ะแล้วแบบปิงเหอมีความแบบโอ้ยวันนี้ไปกินข้าวสายสักวันก็ได้ มันฟิน ชีวิต complete แบบ มันมันเร่าร้อนมัน แบบในกายฉันเร่าร้อนจริงๆ คือมันมันฟินมันมันฟินไม่ลืมฟินแบบฟินจัดฟินแบบฟินที่สุดอะคือฉากนี้เป็นอะไรที่ฟินมากเป็น เอ็น ซี ที่แซ่บทุกคนต้องลองไปอ่านเองนะเราเห็นที่เขามาแปลแล้วก็ลงในรีดอะไรอยู่พิมพ์ประมาณว่าแบบตอนพิเศษตอนแต่งงานของแบบตัวแรกอย่างค่ายก็น่าจะเจอละ ก็คือมันฟินทุกคนลองไปอ่านเองได้คือแบบจังหวะแบบมันฟินนะมันต้องฟินกว่าเรา spoil แน่นอนอะมัน มันดีอะอ่านไปครั้งแรกนี่คือแบบเลือดกำเดาแทบไหลคือแบบฟินแบบโอ้โหกรี๊ดแตกแบบอ้ามันมันดีต่อใจอะ มันดีอะดีขนาดนี้มันไม่น่าตัดเลยเว้ยคือชอบมากแล้วคือเขาแต่งงานกันเป็น official แล้วนะแบบเขาแต่งงานกันจริงๆตอนแรกเราเราไม่ได้รู้ตอนนี้ไงเราไม่รู้ว่าเขาแต่งงานเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้แต่งงานกันไหมแต่เออมันถูกตัดตัดส่วนนี้ออกจากแปลไทยเราก็เลยแบบอ๋อสรุปเขาได้แต่งงานกันจริงๆและการแต่งงานมันก็ฟินมากสูแบบมันดีต่อใจมันชอบอะ ลองไปอ่านกันเองได้นะเว้ย ก็คือนี่คือฉากหนึ่งเฟิ่งก็กำลังตามหาฉากอื่นที่เขาตัดทิ้ง หรือแบบตัดออกไปจากแปลไทยอยู่ พยายามตามหาอ่านเพราะแบบมันเป็นรายละเอียดที่เยอะแล้วแบบมันมีหลายอย่างที่น่าสนใจในการอ่านนะเว้ยแต่ไม่รู้ทำไมถึงไม่ได้ดิวมา ก็พยายามหาต่อไปแต่ฉากนี้คือดี ดีจังใจแซ่บมากแซ่บไม่ลืมไปลองไปอ่านกันเองได้นะทุกคน หรือถ้าอยากให้เรา spoil ฉากแบบฉากพิเศษไหนเดี๋ยวเราจะลองตามหาก่อนนะ มีอะไรก็ถามๆมาได้ก็ประมาณนี้แหละไปกันนะบ๊ายบาย